สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาโรบินสันไลฟ์สไตล์ดอนหัวฬ่อครับ มากินไอติมครับไอศครีมเซเว่นเส้น เดี๋ยวตามมาชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะอร่อยอร่อยแค่ไหน นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายต้นไม้นะครับ มีกระถางด้วย ร้านขายต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ มีไม้ดอกไม้ประดับสวยงามมากเลย นี่ครับมาชมครับ เขียวขจี ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ เชิญชม เชิญชม อันนี้ไม้ดัดครับไม้ดัด ตรงนี้ไม้ดัด ไม้ดัด อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ยังก็ใบต้นมะพร้าวอะน่าจะมะพร้าวป่ะ น่าจะเป็นมะพร้าวเตี้ยนะมะพร้าวแคะ มะพร้าวเตี้ยมะพร้าวแคะ นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไรครับไม่รู้ น่าจะเป็นมะพร้าว เยอะแยะไปหมดเลย มีขายดินด้วย ดินถุงละ20ดิน7ถุง100ปุ๋ยคอกถุงละ25 บาท นี่ไม้ดัด ไม้ดัด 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 นี้ จันผา จันผา ใช่ไหม จันผา น่าจะเป็นจันผานะเนี่ย ต้นเนี้ย นี่ต้นอะไรเอ่ย สวยงามมาก สวยงามมากเลย นี่ดอกอะไรเนี่ย สีชมพู ดอกสีชมพู สวยงาม อร่ามแท้ เป็นดินครับ ตรงนี้กระถาง มีกระถางกับดินขาย นี่อันนี้นี่เป็นพวก อาหาร สัตว์ให้ถุงมันอาหารสัตว์แต่น่าจะเป็นใส่ อาหารสัตว์ สำเร็จรูปผสมสำเร็จรูป อาหารสัตว์ผสม สำเร็จรูป ใช้ ไข่ไก่อ๋อน่าจะเป็นดินปุ๋ยป่ะ ดินนะดิน ดิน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 ปุ๋ยสายลุง นี่ต้นไม้ สวยงามมาก สวยงามอลามแท้แลตะลึง ยังไม่ได้กินไอติมเลย3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้ว ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ รถสวนรถสวน4 นาทีแล้ว โรบินสันครับโรบินสัน โรบินสันไลฟ์สไตล์ ต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้า <coughs> คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวไปกินไอติมคลิปหน้านะครับ